ระหว่างผู้นำที่ใจดีและผู้นำที่เด็ดขาดคุณคิดว่าผู้นำแบบไหนดีกว่ากัน มาค้นหาคำตอบเรื่องราวของเล่าปี่และโจโฉที่เกี่ยวกับภาวะผู้นำในสามก๊กผมเชื่อว่าคนไทยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเคยได้ยินชื่อโจโฉกับเล่าปี่ ไม่ว่าท่านจะศึกษาสามก๊กมาหรือไม่เคยศึกษามาเลยต้องได้ยินชื่อโจโฉกับเล่าปี่อยู่มากมายสองคนนี้เป็นสุดยอดผู้นำในยุคสามก๊กโดยลักษณะของโจโฉเป็นผู้นำที่มีความเด็ดขาดกล้าหาญและมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลครั้งหนึ่งโจโฉกรีธาทัพไปบุกที่เมืองเสียวพ่ายสามารถปราบลิโป้จนลิโป้นั้นจะต้องยอมศิโรราบขอมาเป็นลูกน้องของโจโฉแต่โจโฉตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวว่าจะต้องประหารชีวิตลิโป้เหตุก็เพราะว่าลิโป้นั้นแม้ว่าจะมีความสามารถมากสักเพียงใดแต่โจโฉก็เกรงว่าในอนาคตลิโป้อาจจะกลับกลายมาเป็นศัตรูแม้ว่าจะยอมศิโรราบแต่ก็คงไม่นานโจโฉจึงตัดสินใจตัดปัญหาคู่แข่งในอนาคตโดยทำการประหารชีวิตลิโป้ไป ผมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนก็คงจะมีความคิดที่แตกต่างกันออกไปว่าโจโฉนั้นน่ะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแล้วแต่บางคนก็บอกว่าโจโฉตัดสินใจไม่ถูกที่สังหารลิโป้เพราะว่าลิโป้ในอนาคตก็อาจจะกลายเป็นบุคคลที่มาเป็นกำลังสำคัญให้กับโจโฉในการที่จะมาช่วยโจโฉให้ทำการขยายดินแดนและรวมแผ่นดินทั้งหมดเข้าเป็นหนึ่งเดียวได้อย่างเป็นมั่นคงแต่บางคนก็เห็นด้วยกับการที่ลิโป้ถูกสังหารประหารชีวิตโดยโจโฉเป็นความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวมีวิสัยทัศน์ท่านผู้ชมครับถ้าเรามองไปที่เล่าปี่เนี่ยเล่าปี่เป็นผู้นำที่มีความรู้ความสามารถมีความเมตตาแล้วคำถามก็คือว่าสองคนนี้แตกต่างกันตรงไหนแน่นอนสิ่งที่ไม่ต่างกันเลยก็คือความรู้ความสามารถแทบจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับความกล้าหาญแทบจะไม่ต่างกันแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือโจโฉมีภาพลักษณ์ของผู้นำที่มีความเด็ดขาดตัดสินใจเด็ดเดี่ยวในขณะที่เล่าปี่เป็นผู้นำที่มีความเมตตามีน้ำใจความเด็ดขาดสามารถสร้างวินัยให้กับทหารและลูกน้องได้ซึ่งสิ่งนี้โจโฉมีแต่ปัญหาก็คือว่าคนที่เป็นพันธมิตรจะเกิดความหวาดระแวงในโจโฉตลอดเวลาเพราะโจโฉเป็นคนที่เด็ดขาดมากจนเกินไป การที่ผู้นำมีความเด็ดขาดมากจนเกินไปย่อมก่อให้เกิดแรงต่อต้านลูกน้องอาจจะก่อหวอดได้นี่คือบทเรียนที่เราสามารถนำมาพิจารณาและเอามาใช้ในยุคปัจจุบันได้ถ้าเราเป็นผู้นำที่มีความสามารถมีความกล้าหาญและมีความเด็ดเดี่ยวมันมีข้อดีแต่มันก็มีข้อเสียเพราะว่าอาจจะต้องเจอแรงต้านของผู้ใต้บังคับบัญชาต้องหาทางบริหารจัดการแล้วก็เหนื่อยมากพอสมควรในขณะที่เล่าปี่เป็นผู้นำที่มีความเมตตาต่อลูกน้องก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีลูกน้องคนไหนอยากจะทำร้ายเล่าปี่ และไว้ใจเล่าปี่แต่ข้อเสียก็มีอยู่เหมือนกันนั่นก็คือผู้นำที่เมตตาไม่ค่อยทำโทษลูกน้องที่ทำผิดเท่าใดนักก็มักจะก่อให้เกิดฟรีไรเดอร์อยู่ในทีมงานของตัวเองหรือในองค์กรของตัวเองเพราะว่าการให้คุณให้โทษมันไม่ค่อยมีความยุติธรรมคนทำดีกับคนไม่ทำอะไรหรือคนทำพลาดกลับกลายเป็นได้ผลลัพธ์ที่เท่ากันจึงไม่เกิดแรงจูงใจในการสร้างคุณงามความดีสำหรับในภาพรวมแล้วท่านผู้ชมล่ะครับท่านผู้ชมคิดว่าผู้นำที่มีความเด็ดขาดกับผู้นำที่มีความเมตตาแบบไหน เป็นผู้นำที่ดีกว่ากัน แล้วจุดในการ balancing ระหว่างความเด็ดเดี่ยวและความเมตตาควรมาลงรอยสมดุลกันอยู่ตรงไหนพิมพ์มาบอกในคอมเมนต์หน่อยนะครับขอขอบคุณในกระแสตอบรับนะฮะในคลิปภาวะผู้นำโจโฉปะทะภาวะผู้นำของเล่าปี่แต่ขาดคนนี้ไม่ได้ไม่งั้นไม่ครบสามก๊กนั่นก็คือซุนกวนซุนกวนเป็นผู้นำแห่งง่อก๊กดินแดนที่อยู่ทางด้านตอนใต้ของแม่น้ำแยงซีแม่น้ำที่ใหญ่และยาวมากซุนกวนสามารถนำพาง่อก๊กให้รอดพ้นสถานการณ์ที่อยู่ท่ามกลางความวุ่นวายของสงครามได้มากกว่าห้าสิบปีวันนี้เราจะมาค้นหากันครับว่าทำไมทำไมซุนกวนจึงสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เช่นนั้นได้ชีวิตของซุนกวนหลายคนก็บอกว่าเป็นลูกผู้ใหญ่คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดแต่ผมบอกท่านผู้ชมงี้ครับว่าชีวิตในวัยเด็กแล้วก็เติบโตขึ้นมาของซุนกวนมันไม่ได้ง่ายอย่างที่หลายคนคิดครับหลังการจากไปของพี่ชายซุนกวนนะฮะอย่างซุนเซ็กซุนกวนก็ต้องมารับภาระงานใหญ่ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีแล้วบรรดาขุนน้ำขุนนางทั้งหลายที่อยู่ในกังต่างนั้นก็มีความ question หรือตั้งคำถามในความสามารถภาวะผู้นำของซุนกวนในยามที่มีความแตกแยกอย่างมากมายของแผ่นดินฮั่นแต่แทนที่ซุนกวนจะถอดใจลาออกหรือว่ายอมสละตำแหน่งเนี่ยนะครับเขายอมรับสภาพของความกดดันและได้แสดงความหลักแหลมและศักยภาพในการปกครองรวมถึงการสั่งการเพื่อบังคับบัญชาทหารในการป้องกันประเทศหรือการขยายดินแดนของกังตังท่ามกลางการมีขุนน้ำขุนนางจำนวนมากมายมหาศาลฝ่ายบุญฝ่ายบูซุนกวนมีแม่ทัพคนสำคัญอยู่ยกตัวอย่างเช่นจิวยี่ลิบองและลกซุนบรรดาคนเหล่านี้ครับมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งยวดที่ช่วยเหลือซุนกวนในการตัดสินใจเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดและภาวะผู้นำอันดับแรกของซุนกวนนั่นก็คือซุนกวนไม่ลังเลเฉกเช่นเดียวกับซุนเซ็กใช้คนต้องไว้ใจถ้าไม่ไว้ใจก็ไม่ต้องใช้ใช้คนต้องไว้ใจถ้าไม่ไว้ใจก็อย่าใช้นี่คือสัญญาณของผู้นำที่ดีซื้อใจลูกน้องได้ใจไปเต็มๆในคุณสมบัติภาวะผู้นำข้อที่สองของซุนกวนนั้นก็คือความสามารถทางการทูตซุนกวนรู้ดีว่าไม่สามารถที่จะปกปักรักษาแผ่นดินง่อก๊กให้พ้นจากเงื้อมือของโจโฉได้หากมิได้เป็นพันธมิตรกับเล่าปี่ดังนั้นหลายคนคิดว่ามันคือกลยุทธ์ทางการทูตของขงเบ้งแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ขงเบ้งคนเดียวครับมันคือความสามารถของซุนกวนอีกด้วยภาวะผู้นำข้อที่สามของซุนกวนคือความสามารถในการสร้างเสถียรภาพการปกครองภายในท่านผู้ชมครับการสู้รบกับอริราชศัตรูถือว่าเป็นเรื่องที่ยากเย็นมากอยู่แล้วนะครับหากแต่ว่าถ้าภายในเกิดความแตกแยกแตกความสามัคคีไม่มีความเป็นเสถียรภาพไม่มีความเป็นเอกภาพแล้วไซเรียบร้อยครับศัตรูแค่เป่าเบาๆนะฮะก็ล้มแล้วล่ะครับเหมือนฝุ่นเลยครับซุนกวนเป็นคนที่มีภาวะผู้นำเขาพยายามทำงานหนักอย่างยิ่งยวดนะครับในการสร้างสรรค์เสถียรภาพให้เกิดขึ้นภายในง่อก๊กซุนกวนให้การสนับสนุนทางด้านเกษตรกรรมการปศุสัตว์เพื่อให้ประชาชนและทหารหาญนั้นมีอาหารอย่างเพียงพอในการรับประทานไม่มีปัญหาในเรื่องของความอดอยากนอกจากนี้แล้วการที่ทำการเกษตรในยุคนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นความเฟื่องฟูเป็นความรุ่งโรจน์ก็ทำให้เศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในง่อก๊กนั้นดีเหลือเกินมีกินมีขายมีเหลือมีใช้ ซึ่งนั่นทำให้ง่อก๊กมีความเสถียรภาพอย่างสูงส่งในขณะที่ดินแดนแถบอื่นมีความแห้งแล้งหรือมีการขาดแคลนเสบียงขาดแคลนอาหารแต่ง่อก๊กไม่เคยประสบปัญหานี้อย่างจริงจังแม้แต่นิดเดียวและนี่ก็คือหลักฐานที่ชัดเจนครับว่าสามข้อที่ผมได้กล่าวไปแล้วเป็นภาวะผู้นำของซุนกวนอย่างยิ่งยวดที่ทำให้ง่อก๊กนั้นสามารถมีเสถียรภาพได้ภายใต้การปกครองของซุนกวนมาอย่างยาวนานประมาณห้าสิบปีเลยทีเดียวสรุปก็คือว่าการนำของซุนกวนสอนให้เรารู้ถึงบทเรียนที่มีความสำคัญของการเป็นผู้นำนั่นหมายความว่าผู้นำที่ดีไม่ใช่แค่ผู้นำที่มีความสามารถในการรบในสนามรบแต่เพียงเท่านั้นหากแต่ว่าต้องมีความสามารถในการตัดสินใจอย่างชาญฉลาดสามารถสร้างพันธมิตร collaboration เพื่อให้เกิดความแข็งแกร่งเพื่อทำให้ดินแดนอาณาจักรและประชาชนนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองในระยะยาวกล่าวคือซุนกวนเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์และมีความยืดหยุ่นในการปกครองและการบังคับบัญชาการใช้จิตวิทยาทางการเมืองได้อย่างเหนือชั้นมากที่สุดคนหนึ่งในยุคสามก๊กถ้าคุณรู้สึกประทับใจในความสามารถภาวะผู้นำของซุนกวนอย่าลืมกดไลค์ให้ผมในคลิปนี้ด้วยหนึ่งไลค์ของท่านมีความหมายมหาศาลสำหรับผมแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ